สวัสดีทุกคนครับ Superlid Fishing นะฮะ ลงเรือยางตกปลาคลอง วันนี้ก็ลงเรือยางกันเช่นเคย จะมาหาปลาช่อนคลอง สภาพน้ำวันนี้นะ ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ค่อนข้างขุ่น แล้วก็ฟ้าวันนี้อึมครึมมาก เมฆเยอะ ก็ยังไม่รู้ว่าปลาจะกัดดีไหม ไปตกปลากัน โอ้โหไซโล เร็วเว้ยมาแล้วตัวแรก มาเร็วเลยตัวแรก ไซโลเลยตัวนี้ ใหญ่ยักษ์เบลอเลย ใหญ่มาก กัด j-rig นะ วันนี้ใช้ j-rig แล้วก็เหยื่อชงสลาตันเสริมใบสปริน j-rig นี่เสริมใบสปริน ไซส์ดีเลย โลกว่าแน่นอน ก็ตรงจุดนี้นะเคยผ่านมาละ อาทิตย์ที่แล้วก็กัด แต่กัดแล้วคายวัดไม่ได้ตัว วันนี้กลับมาแก้มือ เฟี้ยวเลย ใหญ่เลย ประเดิมเช้าแสงยังไม่ค่อยมีเลย กลายเป็นได้ตัวใหญ่มาเลยนะ วันนี้วี่แววจะดีแฮะ ชมกัน ตัวแรกได้มาละ เหยื่อไปละอันหนึ่ง เมื่อกี้กัดสี ออกใสๆเงินเงินนะ เดี๋ยวเปลี่ยนนะ เปลี่ยนเป็นหัวจิกมั้ง อ่ะลองเอาขาวเลย อ่ะลองดู ตามขอบเนี้ย จะเห็นว่ามีพวก สายเอ็น ก็มี นักตกปลาเข้ามาตก บริเวณนี้อยู่เรื่อยๆ เนี่ยหางไม่สะบัด เพราะว่า ไอใบสปรินท์มันเลื่อนไปโดนกับ หางปลายาง ผมก็ต้องเลื่อนในตัว หนังสติ๊กที่เอามาทำเป็น stopper เนี่ย ให้มันขยับลงมาหน่อย ค่อยเลาะตรงนี้ไปนะ เพราะว่าวันก่อนมีกัดแรงอยู่ ให้ชัวร์ก็ตีขึ้นตะลิ่งนี้เลย แล้วค่อยเอาลงมา กัดแล้ว อยู่ น่าจะตัวเดิมเลย กัดที่เดิมเลย โอ้โหตัวสอง มาไวมาก นี่ ตัวสองมาแล้ว ตัวที่สอง ตัวนี้นี่เป็นจุดที่ คลิปที่แล้วเนี่ย วันที่แห้วผม โยนมาตรงนี้แล้วมันกัดแล้วไม่ได้ตัว วันนี้แก้มือได้แล้ว ได้ตัวขึ้นมา ไซส์ดีเหมือนกัน ก็ตัวนี้ ผมเปลี่ยนเป็น จาก j-rig นะเป็นหัว jig เบ็ดหนอน ก็ใช้ หัว jig เบ็ดหนอนแล้วก็เหยื่อชง สีขาว เสริมใบสปิน หย่อนลงไปออกมาจากฝั่งแค่ประมาณฟุตหนึ่งงับเลย ส่งสายนิดหน่อยเช็ค มีตัววัดเลย สวยเลย ช่อนคลอง ตัวที่สอง กัด กัด เฮ้ยหลุด โอ้ย ไอตัวนี้หลายหนแล้วนะเนี่ย ไม่น่าจะซ้ำ แบบนี้ไม่น่าจะซ้ำละ โอเค ชัวร์แล้วอยู่เสานี้ ไว้ว่าซ้ำอีกที ใหญ่เลยตัวนี้ กัดแล้ว ลากแล้วลากแล้ว ตัวแล้วไซโล ไซโลอีกตัวแล้ว ตัวที่สามตัวที่สามมาแล้ว ตัวที่สามมาแล้ว ตัวที่สาม ก็เป็นไซโลอีกตัว ใหญ่เลยตัวนี้ ก็เป็นเวิ้งเข้าไปนะข้างบ้านคนระหว่างสองหลังแล้วมันเป็นที่ว่าง แล้วก็ พื้นตรงนั้นมันจะลาดหน่อย ก็จะตื้นหน่อย ผมก็ส่งเหยื่อเข้าไป เลาะสองฝั่งซ้ายขวากำลังจะออกละไม้สุดท้ายแล้วล่ะกะว่า อาจจะไม่มีตัวไม่เห็นมีตัวไหนออกมากัดเลย ก็ พอเหยื่อกำลังจะพ้นเวิ้งนั้นออกมา เห็นเงาขาวๆว่ายมาตามเหยื่อมา ผมก็เลยปล่อยเหยื่อจม มันก็คว้าไปเลยง่ายๆเลย ส่งสายแน่ใจมันกำลังจะว่ายออกกลางคลองก็วัด เต็มปาก ช่อนคลอง ไซส์ดีเลยครับ ก็สำหรับตัวที่3นี่นะ ก็ กัด สลาตัน สีขาวเสริมใบสปิน หัวจิกเบ็ดนอน 3.5 กรัม ทำงานได้ดีเหมือนเดิม ก็ วันนี้เท่าที่ดู เห็นเมฆครึ้มๆตอนแรกนึกว่าจะ ปลากัดไม่ดี กลายเป็นว่าสีสว่างนี่ฮอตมากกัดดีมาก วันนี้ก็กลับมาใช้ ตัวเก่งตัวเดิมนะ ก็เป็น Daiwa SV Light Namiki Ltd ก็สายผมเปลี่ยนเป็น PE 1 หลังจากที่มีขาดไป รอบก่อน วันนี้ก็ เอาสาย P1 มาเล่น ก็คันเป็น คัน 4-10 นะ Storm Adventure X 4-10 เอาอยู่ปลาคลอง ตรงจุดที่อุปสรรคไม่มากเท่าไหร่ โอเคเลย ใช้ได้ ไปตกปลากันต่อ ผมก็จะตีแล้วปล่อยจมนะ แล้วก็ค่อยๆลากมา ตรงนี้มันเป็นเวิ้งเข้าไป เป็นซอยเข้าไป แต่มันก็เป็น ทางขึ้นลงของพวกตัวเงินตัวทองด้วยตัวเงินตัวทองตรงนี้จะเยอะ แล้วก็ เคยมีกัด เคยมีได้จากจุดนี้เนี่ย หลายตัวเหมือนกัน เฮ้ย กัดแล้ว กัดแล้ว มาแล้ว มาแล้ว ไอตัวนี้หลายทีแล้วตรงนี้ โอ้โห ใหญ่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  ใหญ่ใหญ่ใหญ่ โอ้โห แรงดีจัด แรงดีมาก มาเลย ตัวที่สี่ มาแล้วตัวที่สี่โอ้ย หลุดเลย เบ็ดมันหลุดตรงนี้พอดีนะ โอ้โห ตัวที่สี่มาแล้ว โอ้โหวันนี้ ฮอตจริงๆ กัดดีมากนะ สลาตันสีโทนสว่าง ช่อนคลองใสแจ๋วๆเลย ตัวนี้นี่หลายทีนะตรงนี้ผมเคยมาวัดขาดไปทีหนึ่ง แล้วก็ อาทิตย์ก่อนก็มีกัดทีหนึ่งนะแต่กัดแล้วคายมันค่อนข้างระแวงมากเลย เมื่อกี้ผมตีเข้าไปตรงที่มันตื้นสุดเลย แล้วก็ลากออกมา พอถึงช่วงตรงกลางหนักสายหนักขึ้นมาเฉยๆแต่ไม่กระตุกนะ ผมก็ ลังเลแล้วว่าติดตอหรือเปล่าแต่ว่าเห็นสายมันเบี่ยงออกทางซ้าย ก็เลยส่งสายหน่อยแล้ววัดเลยโอ้โห แรงดีมากพยายามจะลากเข้าไปตรงตอข้างๆเอาอยู่ 4-10 ลากออกมาได้ ช่อนคลองใสสวย ตัวที่4ฮอตจริงๆสลาตันวันนี้ สีโทนสว่างกัดสีขาว หลังเขียวสะท้อนแสง สวย ดูวันนี้จะได้อีกไหมแต้มที่4ละปะตกปลากัน นี่นะ อันเมื่อกี้ตัวที่4ที่กิน หัวเหยื่อ ขาดไปนิดนึง ยังใช้ได้ ไปต่อ จัดเหยื่อจัด stopper นิดนึง ก็ผมก็จะซ่อนคมเบ็ดอย่างนี้นะ เฉียงไปด้านข้างนิดนึง เนี่ยอยู่ระดับเนี้ย ถึงตรงนี้จะขาดจะปรินิดหน่อยนะยังใช้งานได้อยู่นะ action ยังมีนะชง ไป กัดแล้วกัดแล้ว ชิบหายแล้ว มันพาอ้อมเสา อยู่แล้วนี่ไง กินลึกเลย เฮ้ย ส่งนานกลืนลึกเลยตัวนี้ ตัวที่ห้า ตัวที่ห้า มาแล้วตัวที่ห้า นี่ตัวที่ห้า กัดตรงซอก ก็ กลืนลึกเลย ดูเข้าไปลึกเลย เนื่องจากว่า ตรงนี้มันเป็นตอนะมันกินเสร็จปุ๊บมันไปวนรอบตอ ผมเลยต้องปล่อยส่งยาวเลยแล้วก็เลื่อนเรือเข้าไปไปถึงตรงตอแล้วก็ค่อยเอาเบ็ด วนรอบเอาสายออกก่อนแล้วค่อยวัด อยู่ สลาตัน ลึกเลย เต็มคอช่อนคลอง ตัวที่ห้า กัดแล้ว กัดแล้วกัดแล้ว ตัวที่หก มาแล้ว ตัวที่หก ฟันคมมากตัวนี้ เปลี่ยนมาใช้สีเขียวนะ สลาตันเสริมใบสปรินสีเขียว ได้มาอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้กัด สีเขียวนี่วัดเข้าตาเลย เข้าลูกตาพอดี กัดไม่แรงนะกัดปึ๊บเหมือนดูด ฟองขึ้นนิดหน่อย ส่งสายเช็คว่าอยู่ แล้วก็วัดเลย ช่อนคลอง ตัวที่6นะตัวนี้ ตัวที่6สำหรับวันนี้นะฮะสนุกจริงๆจบไปที่6แต้ม โอ้โหปลากัดดีมาก มีตัวเดียวเองเท่านั้นที่กัดแล้วไม่ได้ตัวขึ้นมา ก็ไม่ว่าจะเป็น j-rig หรือหัวจิกเบ็ดหนอนนะฮะก็ทำงานได้ดี วัดปลาติดไม่ยาก ก็ถ้าเกิดชอบคลิปที่ผมทำนะฮะช่วยกันกด Subscribe หน่อย ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ด้วยก็ยิ่งดีครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าลงเรือยางตกปลาคลองกับ Superlid สวัสดีครับ